วันนี้ทางช่องย้อนรอยในตำนานโดยดีเจวุฒิสุดสแนนนำเรื่องราวในอดีตมาเล่าให้ฟังกับคดีสะเทือนขวัญในขณะนั้นเป็นข่าวใหญ่กับกรณีแม่ผัวจ้างวานฆ่าลูกสะใภ้แล้วหนีไปกบดานโดยทำทีว่าเสียชีวิตแต่จนแล้วจนรอดก็หนีความผิดไม่พ้นเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะคดีลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นมาแล้วบ่อยครั้ง ด้วยเหตุนี้ทีมงานเราต้องสืบค้นและนำมาเล่าให้ฟังถือเป็นประวัติศาสตร์ของสังคมไทยซึ่งก็คือคดีจ้างวานฆ่าศยามลจากน้ำผึ้งหวานกลายเป็นยาขมศยามลเหยื่ออำมหิตฆ่าแม่ตายในอ้อมกอดลูก
แง่ แง่
เสียงเด็กหญิงวัยสองขวบร้องไห้ดังลอดออกมาจากรถเก๋งนิสสันซันนี่สีขาวทะเบียนกสองสามสี่สี่ประจวบคีรีขันธ์ที่ถูกจอดทิ้งริมถนนทางเข้าบ้านหนองปลาไหลท้องที่หมู่สองตำบลไร่มะขามอำเภอบ้านลาดเมื่อตอนช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก เมื่อตำรวจและประชาชนไปถึงทุกคนต่างตกตะลึงกับภาพตรงหน้าคือศพของหญิงสาวทราบชื่อต่อมาคือศยามลลาภก่อเกียรติอายุ สามสิบ ปีนอนตายอยู่บนเบาะติดกับที่นั่งคนขับสภาพศพมีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าที่ลิ้นปี่รวมสามแผล เลือดไหลเกรอะกรังโดยมีเด็กหญิงวัยสองขวบกอดศพร่ำไห้อย่างน่าเวทนาและสะเทือนใจ จากการชันสูตรเบื้องต้นพบว่า นอกจากแผลถูกแทงสามแผลแล้วศยามลยังถูกรัดคอด้วย เปิดประวัติสาวเคราะห์ร้ายที่แท้เป็นอดีตเมียนายแพทย์คนดัง จากการสอบสวนทราบว่าศยามลคืออดีตภรรยาของนพบัณฑิตโคสิทธิ์ชัยวัฒน์แพทย์โรงพยาบาลหัวหิน ก่อนพบจุดจบนางศยามลได้ขับรถเก๋งคันดังกล่าวออกจากบ้านมาพร้อมกับลูกสาวตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน คืนนั้นมีผู้พบเห็นชายสามคนอยู่ในรถผู้ตายโดยไม่เห็นตัวศยามล จึงคาดว่าจะเกิดเหตุร้าย หลังแม่ผู้ตายทราบข่าวก็ได้ติดต่อขอรับศพพร้อมกับเผยถึงความสัมพันธ์ของเธอกับอดีตสามีว่าได้เลิกรากันมาสองปีแล้ว ซึ่งอดีตสามีได้จ่ายค่าเลี้ยงดูจำนวนสองล้านบาท และเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นางศยามลได้ไปเซ้งร้านขายเสื้อบูติกซึ่งอยู่ใกล้ร้านจีอันตึงซึ่งเป็นร้านขายยาของนพบัณฑิต ทั้งคู่จึงนัดเจอกันและเป็นฝ่ายชายที่พูดจาข่มขู่ให้เธอย้ายออกจากหัวหินเนื่องจากกำลังจะแต่งงานใหม่กับหญิงสาวที่ทำงานในโรงพยาบาลเดียวกัน เจ้าหน้าที่คุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ เบาะแสจากปากหนูน้อยและปมสังหาร คดีนี้เป็นที่จับตาของคนในสังคม ขณะที่ตำรวจก็เริ่มได้เค้าของฆาตกรรมโหดเหี้ยมแล้ว นอกจากนี้ยังได้สอบปากคำแม่ผู้ตายก็ให้การว่าจากการพูดคุยกับหลานถามว่าวันนั้นศยามลขึ้นรถ